สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ กี่โมงแล้ว หกโมงนะคะ วันนี้มาเจอกัน ช้าใกล้จะมืดละนิดนึงนี่เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน เลยไม่มีเวลา ทำคลิปเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาสภาพแบบโอ้ดู มาสภาพ ปวดหัวค่ะทุกคนปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะแบบมัน มันร้อนอ่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว เดี๋ยวร้อนมากเดี๋ยวก็ หนาวมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ปวดหัวปวด ปวดหัวไมเกรนอ่ะมันจะเป็นแบบ ปวดแต่ต้นคอนะแล้วก็ ปวดตรงขมับแล้วก็ตรง หัวคิ้วเบ้าตาเนี่ยตอนนี้แบบตุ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 บเลย ทีแรกก็มัดผมอยู่ตอนนี้ก็เลยแบบว่าเอา เอายางมัดผมออกไม่ไหว แล้วก็วันนี้จะไปกินข้าวข้างนอกก็แบบไม่ไปแล้วแบบ ไม่ไหวจริงๆอะ ไปจริงๆอะไปถึงแล้วไปถึงโรบินสันแล้วว่าจะ ไปกินข้าวแหละแล้วคราวนี้มัน นวดหัวแล้วนั่นเป็นคนที่ที่กิน ที่ปวดหัวแล้วกินยาไม่ได้เอ้ยกินได้แต่มันไม่หาย กินยาพาราก็ไม่หายโทฟาโก้ก็ไม่หายบูเฟนก็ไม่หาย กินแล้วแบบ มันเหมือนมันดื้อยาเราแบบว่าปวดขั้นสุดอะคือแบบปวดแบบ มันไม่รู้จะปวดยังไงแล้วอะคือใช้อะไรก็ไม่หายอะเออเป็นอย่างนั้นนะไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนแนนหรือเปล่านะ เออเป็นอย่างนั้นนะปวดมาก ตอนนี้พอพอหา อะไรรองท้องมันก็แบบเหมือนดีขึ้นดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆคลายออกแต่ก็ยังแบบพอกินไปแล้วก็เหมือนแบบจะอ้วกอยู่ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าไม่ได้กินข้าวทั้งวันก็ไม่รู้วุ่นวายอยู่วันนี้เนาะ แสงมันแสงวันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่านัน ทำคลิปตอนเย็นๆเนี่ย มันก็เลย ไม่ค่อยมีนี่ก็กำลังจะกลับบ้านละ ฝากลูก เข้าโครงการฝากลูกไว้กับยายอยู่ตอนนี้ นะคะ ทีแรกว่าจะออกไปที่สวนจะมา ไลฟ์ให้ดู ไลฟ์สดให้ดูอาจจะไลฟ์ผ่าน Facebook ก็ได้แต่ทีแรกอยากจะไลฟ์ฝ่าเอออยากจะไลฟ์ผ่านไอ้แง่ YouTube แต่ <laughs> แต่ YouTube เขาบอกว่าถ้าสมมติไม่ถึงหนึ่งหนึ่งพันคนใช่ไหมมันไลฟ์ไม่ได้ เห็นไหมล่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ่อช่องห้อยสีของดีพระบาทน้อยให้ถึงพันคนแล้วก็ ดู ช่วยกันดูคลิปหน่อยเนาะแบบว่าให้ถึง สี่พันชั่วโมงแล้วมันก็จะแบบว่า แล้วก็จะสามารถไลฟ์สดใน YouTube ได้ก็จะได้ดูกันได้ง่ายๆเนาะใครที่แบบเออมีเวลาหน่อยก็แบบว่า เปิดเปิดดูนั่นน่ะเปิดนั่งเปิดไว้ก็ได้อะไรเงี้ยเปิดแล้วก็เดินหนีไปไหนก็ได้เนาะ เนาะช่วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแบบเออ เนาะ เดินจะได้แบบว่า พยายามหาทำคลิปทำอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็ทำให้ทุกคนดูแล้วก็จะแบบว่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะก็แต่ก็เพิ่งแบบ เพิ่งทำ YouTube ครั้งแรกแรกๆเลยมือใหม่ก็อยากจะถ่ายให้ หลายๆคนได้ดู เนาะวันนี้ก็ไม่ได้เจอนานละไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากจะแบบ มา ถ่ายลง อะไรหรอ
จอตอนไหนมองไม่เห็นมอไซค์
เออก็ไม่เห็น
เกือบชนเนี่ยไม่เห็นเลย
ตรงเนี้ยหลายครั้งแล้วเนี่ยเนี่ยแยกแยกตรงเนี้ยหลายครั้งละ ก็ภาพโทรมไหมคะ นี่เดี๋ยวกลับไปก็ อ๋อยปวดแขนเดี๋ยวกลับไปก็ถ่าย หน้าสด ถ่ายงานรีวิวให้เขาอีก นี่ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะอ่ะดู เป็นประมาณนี้ ช่วงนี้หันไปทางไหนนะคะก็แบบ เจอ ออกออกเจอหญ้าสีส้มๆ <laughs> สีส้มๆนี่คือหญ้าที่ตายแล้วนะคะกำลังแห้งจะตายแล้วอันนี้เข้ามาในนี้ก็จะมีแต่สวนมะม่วงนะคะทุกคนอันนี้ บ้านที่แนนอยู่นี่ก็เป็นสวนมะม่วงทั้งนั้นเลยนะ ก็ทำสวนมะม่วงกันแทบจะทุกหลังเลย นะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็บางเจ้าก็เริ่มแบบทยอยตัดทิ้งแล้วขายดีจัดค่ะ ขายดีจัดแล้วก็ <laughs> แต่ง แต่งมะม่วงไม่ค่อยได้กันฉีดไม่ค่อยออกกันก็เลยหันทำไปทั่วบางครั้งก็ปลูกผักปลูกอะไรบ้างอะไรเงี้ย เนาะ ปวดแขนไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปคิดถึงทุกคนทุกคนนะคะ ถึงไม่ได้ทำก็คิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็ฝากหน่อยเนาะกดฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะหรือว่ากดเข้าดูให้ ให้ถึงสี่สี่พันชั่วโมงอันนี้ถึงบ้านแล้ว สี่พันชั่วโมงเนาะจะได้แบบว่าได้ไลฟ์สดกันให้ดูโอ้ยมืดเลย นะคะนี่ถึงบ้านแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวลง ไปหาอ้วนแล้วแล้วก็ รีบไปทำงานต่อเพราะว่าลูกค้ารออยู่ โอเคหลายคนว่าทำไมถึงไม่ยอม เดี๋ยวเอากระเป๋าลงไปให้ด้วย ทำไมถึงเวลาตอนทำงานไม่ไม่ถ่ายให้ดูบ้างใช่ไหมคะ เห็นมีคอมเมนต์มาทำไมถึงแบบไม่ถ่ายให้ดูบ้าง เพราะว่า เวลาถ่ายงานก็จะใช้ ใช้บางครั้งก็ใช้โทรศัพท์บางครั้งก็ใช้กล้อง แล้วก็นี้แบบว่า มันไม่ว่าง โทรศัพท์มันไม่ว่าง กล้องก็ กล้องก็อันนั้นถ่ายไม่เป็น นะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆบรรยากาศบ้าน นะคะ นี่ก็ปวดหัวเริ่มดีขึ้นละ หน้าประตูอะไร ทำไมอ่ะ ว้าย เดี๋ยวมาดู นึกว่าหมาอยู่ในนั้น พ่อเขาบอกว่า ให้ดูหน้าประตู เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูอ้วนกันเลยนะคะ เดี๋ยวพา เดี๋ยววันนี้พาอ้วนออกไปเดินเล่นจะไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนาะ
แต่ว่าก็ทันแล้ว
นี่ ทันไหม ออกไปตรงแค่นี้ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวถ้าสมมติพาอ้วนออกไปแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ถึงแล้ว มาเล่นกับอ้วนแล้ว โอ้ย ปวดหัว นี่นะคะ อ้วนทำอะไร อุ้ย โอ้ย โอ้โห เล็บ โอ้โห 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 ดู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 ยายทำอะไร ยายทำอะไร ยายทำอะไร เห็นไหม เห็นยายปะ โอ้ย โอ้โห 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 เละเทะหมดแล้วผมแม่ โห ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วนะ เนี่ยแหละ ทุกวันโดนลูกแกล้งทุกวัน โอ๊ย พี่พร้อม โอ๊ยแม่ยังปวดหัวอยู่เนี่ย ฮะ โอ๊ย เห็นไหมคะ อุ้ยเหม็นตูดใครวะ เหม็นตูดใครวะ อย่ากัด แอะ แอะ อย่าทางทางนี้เป็นยาหม่องแม่นวดหัวมาแม่ปวดหัวเนี่ย แอะ อย่า โอ๊ยอึ๊บ อ่ะนอนหน่อยแม่ขอนอนหน่อย อ่ะโอ๊ยเจ็บผมจังเลย อย่ากัดนะ อ้าย โอ้โหหอมแก้มแม่เหรอหอมแก้มแม่ โอ้โหหอมแก้มแม่เหรอ ตัวยุ่งเนี่ยตัวยุ่งเลยเนี่ย โอ้ย อย่า แกล้งแม่ทำไมอะคะ เอ๊ะ โอ้ย ปวดแขนปวดแขน ฮู้ อ้าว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  ดูสภาพห้องก็จะเละประมาณนี้นะคะ ในกล่องนั้นคือเป็น รีวิว กล่องรีวิวสินค้าที่ที่เขาส่งสินค้ามาแล้วก็เราก็จะรีวิวให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อชอบแม่เหรอ อุ้ย ทำอะไร อยู่ห้องกับยายทำรกทำไมอ่ะว่านรกต้องรกขนาดนี้เหรอครับ ฮะ รกขนาดนี้เหรอครับหนูอ่ะ หนูอ่ะหนู ว่านอยู่ไหนวะ อุ้ยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรแวบๆไหม ว่านอยู่ไหนวะ ว่านอยู่ไหนวะ อุ้ยเห็นอะไรแวบๆไหมคะ เห็นอะไรแวบๆไหมคะ ว่านอยู่ไหน ว่านโอ้ยผมมาข้างนี้เป็นทองเหมือนเป็นทองกวาวเลยอะ ทุกคน คิดถึงกันจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย นะคะมืดแล้วเห็นไหมคะอากาศข้างบรรยากาศข้างนอกมืดแล้วโอ้โหเป็นต้น ต้นมะพร้าวเลยนะเห็นไหม เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวก็ เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปจดสคริปต์ เตรียมตัวทำคลิปวิดีโอ รีวิวสินค้า วันนี้มีวิดีโอสามตัว เอ้ยสามคลิป อืมสามคลิปแต่สินค้าเดียวกัน หนูฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะ
นะ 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 นะที่
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนจะได้มันก็จะได้แบบ สามารถไลฟ์สดใน YouTube ได้ ตอนนี้คือแบบว่ายังไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ ก็เลยต้องทำคลิปไปก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำไปไปทำงานรีวิวสินค้าก่อน นะคะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะรอ นานเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันบ๊ายบายครับ วัน บ๊ายบายครับก่อน บ๊ายบายแล้ว เล่นอะไรไม่รู้ เล่นอะไรไม่รู้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ